พระคาถาตรึงลาบพระคาถาตรึงลาบ,บทนี้เป็นพระคาถาของหลวงพ่อกลวยชุตินทโรวัดโคสิตารามจังหวัดชัหนาเมื่อจะสวดคาถามหาลาบใดๆก็ดีหรือจะลงทุนทําการค้าขายอะไรก็ดีภาวนาพระคาถาตรึงลาบนี้สามคาบ กำกับตนเสมอจับไม่ขาดทุนกันลาบออกแลนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะชินะตาชิมานิโนเยณะเยนโน Bert, สัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะ ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโน สัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโน ส, atorium, สัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะ ชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจชิณาตาชิมานิโนเยนะเยโน สัจจวะพาสัจจะชินณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินณตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะ ชิณาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจ์ชิณาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจ์ชิณาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจ์ชิณาตาชิมานิโนเยนะเยโน สัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโน สัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะ ชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวพาสัจจชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจชินตาชิมานิโนนเเยยะโน สัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะ ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโน สัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชินตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจาวภาสัจจะ ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจ์ชิณตาชิมานิโนเยนะเยโน สัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะพาสัจจะชิณตา ชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะชินตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจะ ชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจชินาตาชิมานิโนเยนะเยโนสัจจวะภาสัจจ